ว่าแต่ว่าเขาอ่าน มือก้อนบวมบางทีเลยเด้ บวมใหญ่เลย เท่าลูกมะพร้าว
ยังตึงอยู่บาดมันย่อนก็ย่อนบาดมันหดเข่าก็หดเข่าอยู่ มันก็จะตอนนี้หดเข่าอยู่นี่
คือ น้ำมันน่ะออกบ่หมดแล้ว เรา ไปกัดเปลือก อันนั้นเพิ่นน่ะ แล้วบัดนี้มันอักเสบ
อ๋อ
อักเสบ มันก็เลยเฮ็ดให้บวม
เห็นได้บวมเฮ้ยจังเสียต้องกินยาบ่นี่
ก็บ่ได้กินนะครับเบิ่งไปเรื่อยๆลดอาหารลง ลดอาหารลงแล้วเพิ่มน้ำได้หลาย
เติมน้ำ
ให้กินน้ำได้หลายให้ขับน้ำมันออกได้หลาย
ก็จะ ก็ กล้วยก็กินได้อยู่ประมาณ20-30หวี
ประมาณนั้น
ก็จะหนักไปทางบักนัดเนาะ เดี๋ยว ครับเห็นไหมเห็นไหมต้ามาแล้ว ครับก็สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือมาแล้วเอาอีกแล้ว
ควอนต้ามาแล้วกำลัง
นี่ตอนนี้กำลัง
จะสาดทรายควอนต้า
โอ้โลมปฏิโลมกันพี่น้อง นี่
ใส่มาหลายมือบอกดิ
โยนเลยโยนใส่หนาเลย
ใส่มาหลายมือบอกเร็ว
ป้าบ เร็วป้าบเลยทักทายก่อนขั้นแรก
โยนใส่ดินลูกเด้
ยอดเลย อย่างนี้อย่างนี้
ตอนนี้เขาก็ไม่กวนเราแล้วนะครับตอนนี้ พอก็จะไปหาควอนต้านะครับ นี่
เอาแล้ว โอ้
นี่
เอ๊ะ
มันจะคือ
คือเป็นซีดๆจังซั่นไอ้
มันหด
นอนแล้วฮะตอนนี้ฮะ
อัศโกดเพิ่นนั่นไหมคือเป็นซีดๆเหลืองๆ
เออขาวเออแม่นอยู่ ถือเยอะถือหลักถือหลักเลยนะ
บ่ว่าหันออกเหลืองๆไหม
ครับนั่นละที่ออกเนื้อเนื้อนั่นละ
ยอมนอนแล้วนะครับตอนนี้ฮะ
ว่าหันเพิ่นหลุดออกมาให้เห็นเลยเด้
กำลังเช็คกำลังเช็คเดี๋ยวตาเช็คก่อน
หลังจากที่ควานต้าเดินทางมาถึงนะครับ จากต่างจังหวัดกลับมาถึงเมื่อคืนเนาะ
นั่นคือเสียงออกมา
เช้านี้ก็มาทักทายพ่อพายเอกชัยแล้วมาดูอาการ อวัยวะเพศอักเสบนะบวมมาหลายวันแล้วนะครับตอนนี้มาเช็คอาการอยู่ นะ พ่อพายก็ให้ความร่วมมือนะครับบอกให้นั่งก็นั่งครับ นั่งลงเช็คเบิ้งนะครับ ตอนนี้ก็ เราก็โอเคแล้วตอนนี้นะครับ เรา ยืนเราะขอบรั้วได้นะครับพ่อพายไม่กวนเราแล้วนะครับ เขาก็จะหันไปที่ควานต้าเป็นหลักนะ
บ่
บอก
ออกซ้ำนี่ล่ะ บ่ได้ออกแห้งปานนี้จ้อย
ขอจับมือหน่อยขอจับมือควานต้าหน่อย
นะ
ฝัน เอาอีกแล้ว ฝันอีกแล้ว
ฝันมาจากไหนก็
มาหางขาลน
หางขาพ่อพายนี่บ่ อ้าวเหรอ
บ่ฝันในถึงเลขด้วย
ไม่ ไปเอาตัวไปเอา
ซื้อบ่ค่อยถือบอกผู้อื่นถือ
มาดวงโมมีทั้งโชคลาภ
7 โมงเหรอ หรือว่านาฬิกาห่างไป8 โมงอยู่ตัวนี้ โอ้นาฬิกาบ่เดินพี่น้องเอ้ย คิดว่าไอ้ร้านที่ใส่ถ่านเนี่ยน่าจะเป็นมีปัญหาเพราะว่า มันอาจจะเขาเรียก ไอ้ถ่านนาฬิกามันเหมือนว่า
นอนนะครับบอกให้นอนนอนครับบอกให้
อาจจะหมดอายุ
นอนก็นอนแล้วนะครับ
วันนี้ไปใส่มาหมด150 บาทไม่เดินอีกแล้ว
ตอนนี้ควานต้าไปจับที่
อ้าวเป็นอย่างไรยายฟอง
อวัยวะนะครับ ของพ่อพายอยู่นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ
จกเลยจกทั้งดากเอาอาหารไปล่อหน่อยไหม
ล้วนๆ กินน้ำเข้าไปบ่ได้บ่
ฮ้อนบ่
กำลังเช็คดูอาการของพ่อพายนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อกี้ก็ไปจับแล้วนะครับควอนต้า
คุณออมธนาใช่ไหมครับ รอเรือออ่างครับ รดด้วยนะครับพี่น้องท่านใดอยากจะสนับสนุนสับปะรด
ตอนนี้พ่อพาย
ก็ประสานลุงนนท์ได้นะครับ
กินยังไงได้พ่อพายตอนนี้
เพิ่นหมอเพิ่นว่าให้กินต้นกล้วยนะ
ต้นกล้วยกับใบกล้วย
แม่นต้นกล้วย
แต่ว่าเพิ่น
โอ
หลายๆ
บ่ค่อย
้ หมอให้กิน
แล้วก็ลดอาหารลงจักหน่อยคือ
ลดอาหารลดกล้วยลง
กินหมอเพิ่นว่าให้กิน ให้โยนให้ทีละหน่อย
อย่างนี้ทีละน้อย
ให้กินหมดซะก่อนค่อยโยนให้ใหม่
เยี่ยคนกองเป็นภูเขาอยู่นั่น
นี่ครับ
ต้องลดอาหาร
เมื่อกี้ไปจับอันตะโกดของพ่อพายไปจับอวัยวะของพ่อพายเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ จับเพิ่นสะดุ้งนะเพิ่นเจ็บ
แสดงว่ามันยังเจ็บอยู่
เพิ่นว่ามื้อโทรหาหมอ
อ๋อ
เพิ่นว่าบ่ให้เข้าใกล้ซะก่อนว่าจะมีความหงุดหงิด
ครับ
แล้วก็เบิ่งอาการเพิ่นจัก 4-5 มื้อก่อนครับ
เมื่ออากาศจักซีหามือก่อน แสดงว่ายังมีอาการเจ็บอวัยวะอยู่นะครับ
มันจะหงุดหงิดตรงนี้นะ ตรงที่ว่า บวมๆ
อ๋อเพิ่นอวัยวะบวมๆอยู่
แม่นเพิ่นจะหงุดหงิดจะปวดจะเจ็บ
เพิ่นหงุดหงิด
4-5 มื้อเพิ่นว่าก็อย่าเพิ่งเข้าใกล้
ครับ
เบิ่งห่างๆ
ยังมีอาการเจ็บอยู่เนาะ
ครับ
นี่ฮะ
เพราะว่าจับเบิ่งแล้วเพิ่นสะดุ้ง สะดุ้งก็เลยบ่กล้าจับแรงย้านเพิ่นเอาตีนเขี่ย
<laughs> คนเจ็บเนาะ แสดงว่าจับอวัยวะเพศนะควันตาจับอวัยวะเพศของพ่อพายแล้ว ก็ดิ้นนะครับแสดงว่ายังมีอาการเจ็บอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ ให้ทานต้นกล้วยกับใบกล้วยเยอะๆ
มาพี่มาพี่เร็วเร็ว มาพี่ มา
น้ำมันเพิ่นไหนนี่ ใจมันก็มาบัด โอ้คนนั้น
อาจารย์เที่ยวไปทางไหน
เอ้
อ๋อครับยานินครับ
ต่างแล่นออกทั้งพุ่นแล้ว
จำได้แล้ว จำยานินได้แล้วอ่ะ โอเค
ครับเร็ว ครับ ครับ ครับ
ครับดีๆ ครับดีๆเด้อ ครับ กินนวดไปทางต้าอ่ะโอ้ย
คือบ่เหือมีเหือมีแห้งนะบ่ได้กินข้าวบ่
นี่ครับบรรยากาศเช้านี้ครับ ควานต้ามาเช็คอาการของพ่อพายเนาะ นำมาทักทายพ่อพาย ก็ยังมีอาการปวดอวัยวะอยู่นะครับ ยังบวมอยู่ไปจับก็ เจ็บนะฮะก็ไม่ให้จับนะ ก็ต้องระวังนะครับ เช็คอาการเมื่อเช้ายังอวัยวะยังบวมอยู่นะครับ อาหารก็เหมือนเดิมก็เน้นที่ต้นกล้วย ใบกล้วยนะครับ แล้วก็ ส่วนกล้วยต่างๆก็ ลดลงนะครับ ไม่ให้เยอะให้กินได้แต่ไม่ให้เยอะนะครับ บรรยากาศประมาณนี้เช้านี้ที่ศูนย์ช้างทองคำครับ